ชีวิตของสัตว์ อยู่ด้วยอาหาร เพราะการแสวงหาอาหารนี่แหละ ก็เสี่ยงต่อภัย อันนี้ก็เหมือนกัน นกตัวนี้นะ มันก็แสวงหาอาหาร กินสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนอนหรือปลา แต่ไม่รู้เขาเรียกนกอะไรนะ มันบินมาอย่างแรงเลยโหม่งกระจกศาลา กระจกศาลาชั้นบนนี้ มันใสไหมมองเห็นต้นไม้ มันก็บินโหม่ง ร่วงลงมานึกว่าจะไม่รอดนะ ทีแรกลุกไม่ได้เลยนะ นอนแผ่เลย พระก็เลยเอามาจับไว้อยู่อ่างน้ำ สักพักหนึ่งก็เลยบินได้ บินมาจับกิ่งไม้อยู่ตรงนี้นะ มีนกตัวอื่นมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะ หัวสีส้มนะ ปีกลำตัวก็สีเขียวนะ ส่วนข้างปีกทั้งสองข้าง สีฟ้าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ปีกทั้งสองข้าง คอสีดำ แล้วก็ใต้ท้องตรงก้นของมันนะข้างล่าง ก็สีส้มเหมือนกัน แต่ข้างบนหัวนะเข้มส้มออกเหลืองๆ แต่ข้างล่างนี่ส้มแจ๋เลยนะ ก็แปลกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่านกอะไรเหมือนกัน ถ้าใครพอจะรู้จะทราบก็ช่วยแนะนำบอกก็ได้นะ เป็นวิทยาทานให้กับคนที่เขาไม่รู้ เขาจะได้เรียกชื่อถูกนะ ไปแล้วนะ แสดงว่าไม่ตายแล้วรอดนะ เพราะบินได้แล้วคงจะฟื้นนะ น่าสงสารนะขอให้ชีวิตอยู่อย่างรอดปลอดภัยก็แล้วกันนะ ก็มีเพื่อนมานะ นกเขาเรียกนกกางเขนนะ ตัวนี้นกกางเขนนะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะ ไม่เคยโหม่งกระจกหรอก เพราะมันบินความแรงความเร็วไม่เพียงพอที่จะไปชนกระจกและทำให้เมาให้น็อกได้ ซึ่งแตกต่างจากนกตัวนี้นะ ตัวนี้มันไปแรงมากนะ เสียงโหม่งดังตั้มเลยนะ ร่วงลงมา โหม่งเกือบทุกวันนะ แต่ว่าคนละตัวคนละชนิดกันนะ มีที่ไม่ไปชนกระจกก็คือนกพิราบ นกพิราบไม่เห็นมันชนเลยบินเต็มวัด <laughs> เพราะมันบินไม่เร็วนะ ความแรงความเร็วไม่เพียงพอ ไม่เหมือนนกป่าชนิดอื่น นกป่าชนิดนี้นะ บินไวบินด้วยความเร็วสูง เวลาไปชนอะไรก็ ถ้าไม่ตายก็เมา หัวน็อกพื้นไปเลยนะ แต่ก็โชคดียังฟื้นขึ้นมาได้นะชีวิตก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยต่อไป ขอให้โชคดีนะ เจ้านก <laughs> ให้พรไปอายุวัณโณสุขังพลัง อยู่กับโลกอย่างปลอดภัยอยู่กับโลกอย่างมีความสุข ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปอย่าได้ สูญหายเพราะเป็นสัตว์ที่หาดูได้ยาก ไม่เคยเห็นนะ ว่ามันนกกระเต็นก็ไม่ใช่เพราะปากไม่ยาวมากนะ ถ้านกกระเต็นนี่ปากจะยาว ต้องคล้ายๆกันนะ อันนี้ก็ ถ่ายให้ เพื่อนๆ ผู้ที่มีความรู้ในด้าน สัตว์ป่า ให้ได้ดูได้ชมกัน ยังไม่ หายขาดนะยังไม่หายเต็มที่นะยังเมาเมามึนๆอยู่เหมือนกัน จะบินก็ยังบินไม่ได้ไกลบินอยู่ในระยะใกล้ๆน่าสงสารเหมือนกันวันก่อนก็ชนตัวหนึ่งนะแต่ว่าตัวนั้นปากยาวเป็นนกกระเต็น คล้ายๆนกกระเต็นนั่นแหละแต่ว่าปากยาวกว่านี้นะ สีก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนอย่างนี้หมด แต่ตัวนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันนั่นแหละนะอันนี้ก็ถ่ายทำให้ ถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ ผู้รู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านสัตว์ปีก พวกสัตว์ต่างๆได้ดูได้ชมได้เห็นแล้วก็จะได้ บอกถูก เป็นวิทยาทานกับ ผู้ชมคนอื่นๆ ได้เห็นกัน ชอบมองกระจกนะ เห็นไหมทางนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะ ยังเห็นอยู่นะ เห็นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนู่นตัวเล็กๆนะ มองกระจกเสร็จแล้วป้ายขอให้ชีวิตปลอดภัยก็แล้วกัน